สวัสดีค่ะอาจารย์ดิฉันชื่อนางสาวพนัชกรด้วงพันธ์นะคะเลขทะเบียน 54096500198 ค่ะก็วันนี้จะมาลองอธิบาย การบ้านในเรื่องฐานหลักเชิงตั้งฉากในทฤษฎีของแกรนสมิธ ดูค่ะ นี่ค่ะอาจารย์ทวุฒินี่ก็อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้เจออาจารย์อีกแล้วหนูก็เลยวาดรูปอาจารย์มาไว้นี่เป็นที่ระลึกให้อาจารย์ได้คิดถึงเพราะเห็นอาจารย์ชอบวาดรูปในห้องเรียนหนูก็เลยอยากวาดบ้าง เราจะมาเริ่มเข้าโจทย์กันเลยเอาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฐานหลักเชิงตั้งฉากปกตินะคะ ในการบ้านข้อที่12ข้อ A ก็คือ เรามาทำความเข้าใจกับสูตรง่ายๆก่อนดีกว่า ก่อนอื่นก็เหมือนกับที่อาจารย์เคยบอกไว้ในห้องใช่ไหมคะก็คือเราจะหาคือเหมือนกับมีเสาไฟฟ้าแท่งนึงแล้วเราจะวัดความสูง จากเสาได้ยังไงคือเราก็ดูจากเงาใช่ไหมดูจากเงาว่าตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยตอนเที่ยงตรงเราก็จะได้ ความสูง ที่ว่าเราจะรู้ว่าตำแหน่งว่าเราจะวัดจากตำแหน่งไหนใช่ไหมคะก็อันนี้ก็คือ u กับ v เราจะให้มาเป็น u กับ v ตรงส่วนนี้ก็คือเงาขั้นแรกอันดับหนึ่งเราก็สูตรที่เราควรจะต้องจำง่ายๆก็คือสูตรที่1สูตรที่1ก็คือ v 1ก็คือเราจะหาตรงส่วนของเงาก่อนใช่ไหมคะส่วนของเงาก็คือเท่ากับ project v ในฐานของ u ใช่ไหมก็จะเท่ากับสูตรนี้ ก็คือส่วนข้างล่างก็เป็นนอมกำลังสองคูณด้วย u ก็คือสูตรนี้ที่เราจะต้องจำส่วนสูตรต่อไปก็คือ สูตรที่2สูตรที่2ก็คือการหาความสูงเนาะความสูงของตัวนี้ของ v ก็ได้ค่าว่า v ลบกับ project v ใช่ไหมในฐานของ u นี่ก็คือสูตรนี้ที่เราต้องจำก็1กับ2ถ้าในกรณีที่มันมีแค่2เนาะมีแค่ u กับ v แค่นั้นแต่ถ้าสมมุติว่ามันมี w ขึ้นมาด้วยก็เป็น3เส้นเลย3เส้นก็จะได้ว่ามันก็จะมี u v แล้วก็ w ใช่ไหมคะในกรณีนี้ก็จะเป็นสูตรที่3สูตรที่3เราก็จะใช้อย่างนี้ก็คือเอาทั้ง2สูตรเนี่ยมาหารวมกันเราจะเอาตัวนี้สูตรตัวนี้มาใช้ในตัวนี้ด้วย ก็จะได้ w ลบ project w ในฐานของ u แล้วก็ v ใช่ไหมคะก็ สูตรอาจจะยาวขึ้นมาหน่อยอาจจะจำยากขึ้นนิดนึงก็คือสูตรนี้เลย สูตรนี้ก็คือ w ลบอันนี้ก็คือต้องจำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสูตรใช่ไหมก็คือ W คูณด้วย u แล้วก็หารด้วย norm นี่แล้วก็คูณด้วย u ก็อันนี้ก็ส่วนอันนี้ก็คือเอามาจากตรงนี้เลยแล้วจะเปลี่ยนเป็น w ตรงนี้แทนใช่ไหมคะก็สูตรให้จำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็จำสูตรทั้ง3นี้ได้ปุ๊บเราก็ไปเริ่มทำโจทย์กันเลย โจทย์โดยในข้อนี้ เราจะเลือก ข้อที่ 12a มาทำนะคะ ข้อที่ 12a ก็คืออันนี้ ข้อ 12a ก็คือนี่ค่าก็ได้เท่ากับ u 1 u เท่ากับ 111 u 2คือตอนนี้ให้มา 3u u 2ก็ลบ1 1แล้วก็0แล้วก็ u 3ก็คือ1 2 1ใช่ไหมคะก็เรามาเริ่ม กันก่อนเลยอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปก็เราถ้าเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นเราก็ควรจะวาดรูปก่อน วาดรูปเราวาดรูปอะไรวาดรูปก็คือ ขีดเส้นก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่ u ล่ะมี 3u ก็นี่เลย 3u ก็เป็น u 1 u 2แล้วก็ u 3เราจะค่อยๆหาไปทีละ u นะคะก็เริ่มจากหาตรงนี้ก่อน u 1 u 1ในกรณีนี้เราจะเทียบเป็นว่าให้เราหา v 1เพื่อไม่ให้สับสนแล้วก็เกิดการงงกันก็คือเราจะหาเป็น v 1 v 1ก็เท่ากับ u 1นั่นหมายความว่า v 1เท่ากับ u 1ก็คือ u นั้นมีค่าเป็น111เพราะฉะนั้นค่า v 1ก็จะเป็น111พอนี้เราเสร็จ อันดับที่1แล้วต่อไปเรามาหาขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2ก็คือ u ก็คือเราก็จะหาเป็นตัวแทนเป็น v เนาะหาเป็น v ก็คือใช้สูตร ไหนล่ะ สูตรนี้ สูตรตัวนี้เลย ก็คือ สูตรตัวนี้ แต่เพียงแค่ว่าเรา เปลี่ยนจากตัวแปรแล้วเปลี่ยนตัวแปรนิดๆหน่อยๆนะก็คือตัวนี้เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมก็คือสูตรของเราก็จะได้ว่า u 2ลบ u 2คูณ v 1ส่วนด้วย v 1ก็คือส่วนด้วย norm ของ v 1แล้วก็คูณด้วย v 1อ่ะ ถ้าเราหาตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ มาแทนค่าทีละส่วนเลยแทนค่าทีละส่วนก็คือลบ1 1 0แล้วก็ใส่ลบ1 1 0ใน u ใน v v 1แล้วก็ norm แล้วก็ v 1เลยก็จะได้ค่าแบบนี้ จะได้ค่าแบบนี้มาอ่ะพอเราได้ค่าแบบนี้มาแล้วก็อันนี้ก็คือ u 2 u 2เนาะแล้วก็ u 1แล้วก็เอ้ย v 1แล้วก็ v 1ของ norm ก็คือหา norm แล้วก็ v 1ค่ะแล้วก็มาคือหาค่าคำตอบตามปกติก็คือคูณกันบวกลบกันตามปกติ ก็จะได้ว่า อันนี้หาค่าตรงนี้ก่อนก็คือลบ1คูณ1ก็ได้ลบ1เนาะแล้วก็บวกกับ1คูณกับ1ก็ได้1 0คูณ1ก็ได้0พอคูณอะไรก็ได้0ก็เพราะฉะนั้นบวกอันนี้บวกกันมาก็จะเหลือ0พอมันเหลือ0แล้วส่วนทางล่างก็คือ norm นอมก็คือการหาโดยการยกกำลังสองทั้งหมดก็คือ1คูณกับ1ก็ได้1 1คูณอะไรได้1เนาะก็3ตัวก็บวกกันเลยก็ได้3เพราะฉะนั้นนอมตัวนี้ก็คือ3แล้วมาคูณกับ1 1 1เพราะฉะนั้นจากค่าที่เราได้มาก็เป็น0ส่วน3 0ส่วน3มันหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้น0ส่วน3อะไรก็คือ0นั่นแหละเราก็จะเอา0มาคูณกับ1 1 1 0คูณ1 1 1 0คูณอะไรมันก็ได้0เนาะก็จะทำให้ค่านี้ได้0ทำให้1ลบ1 1 0ลบกับ0มันก็จะได้ลบ1 1 0เนาะเพราะฉะนั้นค่าของ v 2 v 2ตัวนี้ที่เราหาค่าก็จะได้เท่ากับลบ1 1 0ค่ะอันนี้เสร็จขั้นตอนของ v 2แล้วต่อไปเรามาหา v 3ตัวสุดท้ายแล้วก็คือ u 3นั่นเอง มาหา v 3ใช่ไหมคะ v 3ก็คือ u 3นั่นแหละก็คือค่าเดียวกันเพื่อพูดให้มันเข้าใจง่ายขึ้นก็จำภาพได้ไหมก็คือภาพนี้ u 3ก็คือเอา u 3โดยที่เราจะใช้สูตรที่เราบอกไปทีแรกก็คือสูตรนี้ก็คือสูตร w ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือมันคือ v 3หรือ u 3ก็คือ w นั่นเองก็ใช้สูตรนี้จำสูตรนี้ไป พอเริ่มเข้าโจทย์เลย โจทย์ไปไหนแล้วล่ะก็อันนี้ก็คือพอใช้สูตรนี้เราก็จะได้ว่า u 3ลบ u 3คูณ v 1แล้วก็ส่วนด้วยนอมด้วยนอมของ v 1แล้วก็ v 1ลบ ด้วย u 3คูณด้วย v 2 v 2ที่เราหาได้เมื่อกี้นั่นเองแล้วก็หานอมของ v 2แล้วก็คูณด้วย v 2นี่ก็คือสูตรนี้นี่เองเรายังจำโจทย์ได้อยู่ไหมนี่คือโจทย์ คือเราจะมาแทนค่าใส่ในตัวเลขเลยใช่ไหมคะก็คือได้อย่างนี้เลยก็อาจจะดูเยอะๆหน่อย นี่ก็คือ u 3ก็คือลบ ก็คือเราก็แทน u 3มาเลยของจากโจทย์ใช่ไหมคะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใช้ u 3เลยก็คือตัวนี้จากโจทย์ แล้วก็ใส่มาเป็น1 2 1แล้วก็อันนี้ก็คือ u 3 u 3ก็ใส่ u 3 u 1 u 1ก็คือที่เราได้จาก v 1นั่นแหละก็คือ1 1 1อันนี้ก็เป็นนอมของ1 1 1เนาะก็1 1 1เหมือนเดิม แล้วก็ลบด้วย u 3 u 3ก็คือตัวนี้1 2 1 v 2 v 2ก็คือตัวที่เราหาค่าได้เมื่อกี้นี้เองเมื่อกี้นี้คือหาค่า v 2นะคะก็คือค่าของเส้นที่2ของค่าตัวนี้ ค่ะก็แล้วเราก็มาคูณใส่ สูตรตามปกติเลย แล้วต่อไปก็หาค่าตามปกติค่ะก็คือหาค่าการลบแล้วก็การคูณปกติก็เริ่มแรกเราก็จะคูณหาค่าตัวคูณก่อนใช่ไหมเพราะคูณสำคัญกว่า แล้วก็มาหาก่อนเลยว่าอย่างตัวนี้ นี่1คูณลบ1ก็ได้ลบ1 2คูณ1ก็ได้2แล้วก็1คูณ0ก็ได้0เนาะตัวนี้ก็จะได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ได้บวกกันมาได้1ตัวนี้ได้1แล้วก็ลบ1กำลัง2มันก็ได้1เนาะแล้วก็1กำลัง2ก็ยังได้1ก็บวกกันก็ได้2ตัวนี้ก็ได้1ส่วน2ส่วนข้างหลังก็ใส่ดึงใส่มาปกติเราคิดคูณก่อนเนาะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ก็ลบ1ลบ1เอ้ย1คูณกับ1ก็จะได้1ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ2คูณ1ก็ได้2บวกกับ1ก็ เป็น4อ่ะและนอมของ ก็คือ1 1 1ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคูณกัน ยกกำลังแล้วก็บวกกันก็อันนี้ก็คือได้3ก็ได้4ส่วน3ได้4ส่วน3แล้วอันนี้เราก็ใส่เหมือนเดิม เพราะว่าเราตอนนี้เราทำคูณก่อน ต่อไปเรามาถึงทำลบ เราก็ทำตามลำดับเนาะแล้วก็คือตัวนี้เอาตัวนี้มาลบกันก่อน4ส่วน3อ่ะอันนี้ยังคูณไม่เสร็จ4ส่วน3คูณด้วย1ก็คือ4ส่วน3คูณด้วย1ทำยังไง ก็คือมันคูณด้วย1อยู่แล้วก็คูณกันได้เลยก็จะได้4ส่วน3 4ส่วน3 4ส่วน3หมดเลย และส่วนตรงข้างหลังนี้ก็คูณกันก็คูณกันได้หมดเลยก็เลยลบ1ส่วน2 1ส่วน2แล้วก็0ส่วนตัวข้างหน้าก็เขียนไว้ปกติเพราะเรายังไม่ได้ลบใช่ไหมแล้วถึงตอนลบเราก็จะมา วิธีการลบของเราก็คือค่าที่เราจะลบกันได้ก็คือเศษ ส่วนต้องเท่ากันถึงจะสามารถลบกันได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา3เนี่ย คูณทุกตัวของฝั่งตัวนี้ก็จะได้3ส่วน3 3ส่วน6เอ้ย3ส่วน6ไม่ใช่ละ เราจะได้3ส่วน3 6ส่วน3แล้วก็3ส่วน3อ่ะจะได้ค่าเท่านี้แล้วก็เอาเท่านี้มาลบกับตัวนี้ พอได้ลบกันเสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ย3ที่ลบกันอยู่กับ2เราต้องหาค่าที่ว่าทำค่าให้มันเท่ากันทำ ส่วนให้มันเท่ากันแล้วก็ ในเมื่อมันไม่มีตัวไหนที่ดึงออกมาได้มันก็คือเอา3มาคูณกับ2เลยก็จะได้ส่วนของมัน3 2ก็คือ6เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ก็คือ6แล้วก็เอา ตรงนี้เราเอา3มาคูณเลย ทุกเศษ แล้วก็อันนี้เอา2มาคูณของทุกส่วน เราก็จะได้ค่าออกมาแล้วก็เอานำ2ตัวนี้มาทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็ลบกันเดิมก็จะได้ค่าเท่านี้มาเป็น1ส่วน6 1ส่วน6แล้วก็ลบ2ส่วน6คิดอย่างรวดเร็วนะคะ อ่ะ ต่อไปพอเราได้เท่านี้ได้ค่านี้มาแล้ว เราก็จะมาหา สรุปก่อนเนาะสรุปว่า นี่ เกิดฐานหลักตั้งฉาก ในจำนวนจริงกำลัง3นะคะแล้วก็นอมแต่ละเวกเตอร์ก็คือ v1 ก็คือ root 3หายังไง ไหน นี่คือ root 3ก็คือเอา v เอาตัว v1 เนี่ยแหละ v1 ก็คือตัวนี้ เนี่ยเอา v1 ตัวนี้ มา หานอมก็จะได้ root 3ก็คือหาทุกๆตัวก็คืออันนี้เอาตัวของ v2 มาก็จะได้ root 2แล้วก็ v3 ก็ได้ root 1ส่วน6พอได้เท่านี้แล้วนะคะ ที่เราคำตอบสุดท้ายคือเราจะหา q ของเราก็คือเป็นผล คำตอบของเรา ก็คิดอย่างรวดเร็วเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ก็นี่ ก็จะได้ว่าเมื่อกี้ v1 ของเราก็คือ root 3ส่วน นอมของ v1 นอมของ v1 ของเราคือ root 3แล้วก็1ของเราก็คือค่า1นั่นเองก็คือ u1 ก็คือ v1 เราก็มาใส่เศษส่วนกันไปเลย ไม่ต้องหาค่าก็คือใส่เศษส่วนแล้วก็นี่คือได้คำตอบของ q1 ต่อไปเรามาหา q2 ใช่ไหมคะ q2 ของเรา q2 ของเราก็คือ v2 ค่าที่เราได้จาก v2 เมื่อกี้ใช่ไหมคะก็คือ -1 1 แล้วก็0มาส่วนด้วยนอมของเราก็คือ root 2 root 2แล้วก็0เราก็จะได้ค่านี้มาคือค่าคำตอบของ q2 แล้วคำตอบสุดท้ายก็คือค่าคำตอบของ q3 ก็คือเอา v3 ส่วนด้วยนอมของ v3 หาค่าออกมาแล้วเราก็จะได้ของ v3 ก็คือ1 1 -2 ใช่ไหมที่เราหาค่าไปเมื่อกี้แล้วก็นอมของ v3 ก็คือ root 6 root 6 root 6สรุปคำตอบของเราทั้งหมดนี้ ในข้อ12ของข้อ A ก็คือได้ค่าเท่านี้ค่ะ ก็คืออันนี้คือคำตอบของเราอันนี้ไม่แน่ใจว่าถูกทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าก็คิดมาก็คร่าวๆก็คือได้ประมาณนี้ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ฐานหลักเชิงตั้งฉากจบแล้วนะคะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากรูปอาจารย์ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็คง ไม่ได้เรียนลิเนียอีกแล้วเนอะนี่คงครั้งสุดท้ายแล้วแหละ อาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณมากที่ให้ความรู้นะคะสวัสดีค่ะ